ถามคนไม่แต่งงานไม่มีลูกชีวิตนี้มีเป้าหมายอะไรบ้างคะ โอ้โห เยอะแยะฮะ เพราะเวลามีลูกแต่งงานจะไม่มีเป้าหมายอะไรแล้วนอกจากการเลี้ยงลูกครับ เออหาให้เจอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า top comment เขาเล่าเรื่องแล้วพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรครับมา ไม่แต่งงานค่ะแต่มีแฟนเพราะคิดว่าเปลืองตังค์และไม่จำเป็นไม่คิดจะมีลูกค่ะเพราะเกลียดเด็กหรือว่าไม่ชอบเด็กนะครับบวกอยากเลี้ยงแมวเยอะนะครับบวกกับเป็นคนไม่ค่อยมีเวลานะครับอยากไปเที่ยวหลายๆประเทศไปกับแฟนสองคนไม่มีภาระอะไรมีเงินเก็บในบั้นปลายชีวิตได้ทำอะไรที่อยากทำและได้กินอะไรที่อยากกินแค่นั้น ถั่วต้มฮะ ชัดเจน วัยรุ่นยุคใหม่เลยไม่ค่อยจะมีลูกหรือว่าไม่อยากมีครอบครัวนะครับฉะนั้นไม่แปลกครับว่าจะเป็นเจนหรือว่าจะเป็นชุดความคิดแบบไหนไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับแต่ที่สำคัญคือเลี้ยงแมว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า top comment หรือว่าชาวเน็ตเขาคิดเห็นประเด็นอย่างไรนะครับนี่เขาคิดเห็นมาแล้วนี่หว่าเออ